โอ้โหทำเป็นเล่นนี่ชันมากนะเนี่ย ดูฮะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ200 เมตรแต่ว่าดูดิ ดูความชัน โอ้โห คือจริงๆแล้ว300ขั้นอ่ะมันไม่ยากนะแต่ว่าประเด็นคือมันแบบ มันชันมากทุกคนดูดิมันชันจริงๆ ไปเดี๋ยวเราเข้าถ้ำไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน เย้ วันนี้พามาที่ถ้ำโพแก้วนะฮะจังหวัดสระบุรีนะครับทุกคนครับวันนี้อาจจะไม่ได้มากินเที่ยวอะไรนะแต่จะพามาท่องเที่ยวแทนนะครับทุกคนครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะฮะทุกคนแต่อย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่จะเป็นป้ายแหล่งเรียนรู้เนอะถ้ำและธรณีวิทยาโพธิสัตว์จังหวัด สระบุรี อันนี้เป็นเวลาเข้าชมถ้ำนะฮะ 8 โมงถึง 4 โมงเย็นคือมัคคุเทศก์นี่คือมัคคุเทศก์2คนนะฮะที่จะพาเราขึ้นไปบนถ้ำนะฮะทุกคน นี่ฮะ
ถ่าย ยกนิ้วโป้ง
นี่ฮะมัคคุเทศก์ของเรานะฮะอันนี้จะเป็นทางขึ้นเขานะฮะทุกคนนี่ก็จะมีคนมา เดินขึ้นกันนะฮะทุกคนไปเดี๋ยวเราขึ้นมาเลยดีกว่า นี่นะครับที่นี่ก็จะมีมัคคุเทศก์พา เดินเที่ยวนะฮะทุกคน นี่เป็นถ้ำนะโอ้โหมีหลายถ้ำเลยครับทุกคน นะ ไปเดี๋ยวเราเดินขึ้นกันไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ โอ้ รู้สึกมันจะเริ่มเหนื่อยนะฮะ <laughs> ไม่ได้เดินขึ้นเขาอย่างนี้นานมากนะครับทุกคนครับโอเคปะ เดี๋ยวเราไปกันนะฮะนี่ครับอันนี้เขามี16ข้อปฏิบัติไว้ก่อนเข้าถ้ำนะฮะทุกคนนี่ ก็จะเป็นทั่วไปนะห้ามกางเต็นท์ห้ามตั้งแคมป์นะฮะห้ามส่งเสียงดังห้ามสูบบุหรี่ นะฮะห้ามสัมผัสหรือแตะต้องอะไรอย่างนี้ก็มันเขาเป็นสถานโบราณเนาะ ก็ทุกคนต้องรู้ไว้นะฮะก่อนเข้าถ้ำนะครับทุกคน นี่ฮะ
อยู่เลยรถที่ฝากก็3 เดือนแล้วนะ เดี๋ยวส่งเงินไปให้กินข้าว
สูงเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นดูดิโอ้โห ดูฮะ โอ้โหทำเป็นเล่นนี่ชันมากอะเนี่ย ดูฮะทุกคน ไม่ใช่เล่นๆนะฮะ200 เมตรแต่ว่าดูดิ ดูความชัน โอ้โห นี่อันนี้จะเป็นหอคอยนะครับ
แค่นี้ยังไม่ไหวแล้ว
นี่ฮะ มุมนี้จะเห็นหอคอยแบบนี้ นี่ สวยงามสวยงามนะฮะ มาท่องเที่ยวสระบุรีบ้างนะฮะทุกคนใกล้ๆกรุงเทพไม่ไกลมากนี่เป็นหินย้อยแสงรูปงูนะครับทุกคน นี่
นี่ค่ะต้องมาถ่ายตรงนี้
หินย้อยย้อนแสงรูปงูเพราะว่ามันต้องย้อนแสงนะฮะทุกคนเห็นนะ นี่ โอ้โห เอาซะเหนื่อยเลยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวเราเข้าถ้ำกันดีกว่าโอ้โหคือจริงๆแล้ว300ขั้นอ่ะมันไม่ยากนะแต่ว่าประเด็นคือมันแบบ มันชันมากทุกคนดูดิมันชันจริงๆ ไปเดี๋ยวเราเข้าถ้ำไปดูกันดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะครับทุกคน ถ้ำพระโพธิสัตว์นะฮะทุกคน โอ้ นี่คือในถ้ำนะฮะทุกคน
ตรงนี้จะเป็นภาพแกะสลักนูนต่ำค่ะ อยู่ในสมัยทวารวดีอายุ 1,600 ปีถึง 2,000 ปี หรือสลักไว้เมื่อพ.ศ. 970 ค่ะ ภาพแรกจะเป็นภาพพระพุทธเจ้า ภาพที่2เป็นพระอิศวร ภาพที่3เป็นพระนารายณ์ ภาพที่4เป็นเทวดาเหาะค่ะ ภาพที่5เป็นผู้หญิงก้มกราบ ภาพที่6เป็นเทวดาเหาะในท่านั่งค่ะ ทั้งหมดนี้กำลังบอกเล่าเรื่องราวคือ พระพุทธเจ้ากำลังเทศนาโปรดเทพเจ้าทั้งสององค์เจดีย์ค่ะ เป็นพระธาตุของพระอรหันต์ค่ะ
พระสุเจดีย์
ค่ะ
คือมัคคุเทศก์นะฮะที่บรรยายเมื่อกี้นะครับทุกคน โอเคป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในถ้ำกันหน่อยดีกว่านะครับทุกคน หน้าเหงื่อยังแบบไม่นี่เลยนะคือจะบอกว่า มันจริงๆมันไม่ได้ร้อนนะแต่ว่าผมไม่ได้เดินขึ้นอะไรอย่างนี้มาเยอะนะฮะทุกคน <laughs> โอเคนี่ก็บรรยากาศถ้ำก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนครับ บอกเป็นพญาเต่า ทุกคนหน้าตามันจะคล้ายๆเต่าอยู่เหมือนกันนะเห็นนะ เขาบอกว่าสามารถขอพรได้นะครับทุกคนครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมลืมปรับ นี่เห็นไหมฮะ เดินเข้ามาด้านในสุดก็จะมีพระประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ อันนี้คือในสุดของถ้ำแล้วนะฮะทุกคนเห็นไหม ที่จะมานะครับทุกคนเตรียมใจไว้นะฮะ คือ300ขั้นนะผมว่ามันเด็กๆทุกคนแต่บังเอิญว่ามันชันผมยังยืนยันคำเดิมนะ <laughs> คือมันขึ้นมาชันๆเลยทุกคนนะแต่เขาบอกว่าตอนเดินลงไม่เท่าไหร่นะฮะทุกคนฮะเดี๋ยวเรา จะทำการเดินลงกันนะฮะทุกคนนะคิดว่าน่าจะไม่ลำบากมากนะฮะทุกคนโอเคมีพระพิฆเนศอยู่ด้านในด้วยนะครับเนี่ย มีพระพิฆเนศอยู่ด้วยนะฮะ เห็นไหม เขาบอกตรงนี้เป็นหัวจระเข้นะครับทุกคนเห็นไหม
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหัวจระเข้แบบระฆัง
หัวจระเข้แบบระฆังนะฮะทุกคน นี่ฮะ ก็สวยอยู่นะในถ้ำนี้นะฮะทุกคน แล้วข้างบนนี่มันคืออะไรอ่ะเป็นสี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 เนี่ย
มันเป็นรอยเหล็กไหลค่ะแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเป็นเซลล์ของหินค่ะที่คล้ายๆกับรอยสนิมอะค่ะ
อ๋อคล้ายๆรอยสนิมนะฮะ
เขาเลยคิดว่าเป็นเหล็กไหลลงมา
อ๋อแต่เขาบอกว่าเมื่อก่อนเป็นเขาคิดว่าเป็นเหล็กไหลนะฮะไหลลงมาตามทางเห็นปะเป็นรอยเต็มเลยเห็นไหมทุกคนเนี่ย โหเข้ามาคนเดียวนี่น่ากลัวบอกเลยอะ เอามัคคุเทศก์มาด้วยดีที่สุดนะฮะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะเดินลงกันแล้วนะครับเมื่อกี้ข้างในจะมืดๆหน่อยนะฮะเพราะว่ามันเป็นถ้ำนะฮะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินลงกันนะครับ นี่ โอ้โหดูเดี๋ยวเราเดินลงกันนะฮะทุกคนนี่อย่าลืมนะครับใครจะขึ้นมาพามัคคุเทศก์มาด้วยนะฮะทุกคนนี่ด้านบนจะมีสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะครับทุกคนครับนี่ เนี่ยอันนี้คือตอนเดินลงนะ มันจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือทุกคนลองคิดว่าตอนเดินขึ้นเนี่ยมันชันมาอย่างนี้เลยเห็นไหม ดูดิ โอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะมาเท่านี้นะฮะตอนนี้ผมลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนครับโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะฮะคลิปนี้จะมาเท่านี้นะฮะอยากพาทุกคนขึ้นมาดูนะฮะสถานที่ท่องเที่ยวที่จังหวัดสระบุรีบ้างนะฮะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ